แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตา หลบเหงา รักมือไม่สุดเหงา ฮักเฮาบ่คือเก่าแล้ว
พักตรงนี้ดีกว่า หยุดและพักให้คลายหายเหนื่อย สายลมไหว ช่วยเอื่อย เหนื่อยคลายได้แรงกลับคืนเหมือนเดิม เพราะทางนั้น ไกลอยู่ และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่ มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบเจอ ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อนมีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ดีกว่า เหนื่อยมานานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ที่ตรงนี้นั้นมีต้นไม้ มีร่มเงาให้นอนสบายพักผ่อน ลมไม่แรงแสงแดดไม่ร้อนมีฟ้าเอาไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ พักตรงนี้ดีกว่า เหนื่อยมานานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง
ในการทำงานนะครับสโลแกนก็มีอย่างนะครับก็ดูแลประชาชนนะครับก็ตรงนั้นแหละแล้วก็ มีความสุขในการทำงานเนาะนะครับกันหลายๆอย่างที่ ถูกเกิดนะครับให้ ปฏิบัติมานะครับทั้งอดีตสมัยเก่าสมัยปัจจุบันซึ่ง ต้องมีข้อมูลต้องมีกิจกรรมต่างๆนะครับการบ่ทอดทิ้งเรื่องการ ดูแลผู้ป่วยนะครับดูแลประชาชนการรักษาพยาบาล อันนั้นเป็นพื้นฐานที่เราจะต้อง มีอยู่แล้วนะครับเนาะเพราะว่าเพื่อให้ เป็นที่พึ่งของไทยบ้านนะครับของชุมชนนะครับก็คงจะ ฝาก เจ้าหน้าที่นะครับลูกๆหลานต่อไปรุ่นต่อไปครับต้องดูแลตรงนี้ครับ
การรู้สึกดีใจไล่เนาะการรู้สึกภูมิใจในตัวเองภูมิใจไล่นะคะที่อยู่จนถึง จะเกษียณนะคะยังไม่ทันเกษียณอีกเดือนกว่าๆนะคะ ก็ขอฝากให้น้องๆลูกๆหลานๆทุกคนลูกเนาะคงไม่มีหลานแล้วค่ะเนาะลูกๆทุกคนนะคะสู้ๆนะคะต่อไปก็จะได้ภูมิใจ เหตุงานก็เหตุงานจนถึงเกษียณนะคะทุกๆคนนะคะข้อเว้าเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณหลายๆสวัสดี
ขอให้กำลังใจน้องๆเนาะค่ะเห็นการทำงานเดี๋ยวนี้น่ะ มันเหมือนกับจะ เพิ่มตั้งแต่ความเครียดให้เราเนาะมีตั้งแต่แรงกดดันมาสารพัด เรานั่งทำงานอยู่ในห้องแอร์ก็จริง เราได้ลงชุมชนด้วยทำงานในห้องแอร์ด้วยแต่สมองของเราน่ะจะมีคล้ายๆกับมีตั้งแต่ความเครียดตัวนี้ก็ยังไม่ผ่านตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตัวนี้ก็ต้องทำให้มันได้ แล้วเราก็เกิดความเครียดนะคะแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะถึงจะเครียดแค่ไหนก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึก อยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้ง ใส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง
นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืน ยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง